สวัสดีตอนเช้าค่ะ พากรมารดน้ำต้นไม้นะคะ พามังกรมารดน้ำต้นไม้ จริงๆก็พามารดตั้งแต่วันก่อนๆแล้วแต่ไม่ได้ถ่าย พี่เน่งเดินมาถ่ายพอดีนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าใครได้อุ้มมังกรเนี่ยก็จะว่าสมบูรณ์แล้วนะคะ อันนี้ขั้น advance คืออุ้มมังกรรดน้ำต้นไม้ advance advance อีกขั้นหนึ่ง รดเมื่อกี้รดไปแล้วนะ แต่พี่เหน่งเพิ่งมาถ่ายรดจนว่าให้กรเขาเล่นน้ำด้วยจนแพมเพิร์สเปียกไปหมดแล้ว เดี๋ยวต้องเปลี่ยนแพมเพิร์สใหม่ แล้วก็สาดน้ำให้องค์พญานาค
สวัสดีครับ เอฟ ซี
นี
ใคร่เนาะอุ้มมังกรอยู่
วันนี้มีคุณน้อยนะคะ เป็นเพื่อนร่วมงานของย่านกมาช่วยเลี้ยงเด็กๆแล้วตอนนี้คือมิเกลหลับอยู่ก็จะมีมังกรตื่นนะคะ
อืม
ก็จะได้เวลากินข้าวพอดี
ทานข้าวกันกันเนี้ยแนะนำตัวกันแล้วกันนะฮะเผื่อว่าใครเห็นแวบๆในคลิปก็จะได้รู้ว่าอ๋อ
คุณน้อยนี่เอง
คนน้อยนี่เองนะฮะนี่
อ้า
เอ้ยมังกร
ว ก็บอก
ชอบ
บอกคุณน้อยว่าคุณน้อยถ้าคุณน้อยรู้สึกเมื่อยแขนนะอย่าฝืนนะคะ เพราะว่าคนส่วนมากอะเป็นกันทุกคนถ้าฝืนจะปวดเอวปวดหลังนะกับมังกรเขาน้ำหนักเยอะ
เป็นกันทุกคน อืม นี่
ยังมองมองกล้องด้วยนะ
มอง
เฮ้ย ยูทูบเบอร์น้อยนี่
กินข้าว
อ่า
อื
เฮ้
ม
โอเคนะครับแนะนำตัวกันแล้ว
<laughs>
<laughs> อันนี้เมป้อนอะไรเนี่ย
เป็นข้าวบดผสมกล้วยแล้วก็ผสมนมค่ะ
อืมเริ่ม
กล้วยของญาติที่โอ๊ยกางเกงหลุด
กางเกงตัวใหญ่บอกไม่เม
กางเกงใหญ่เกินแม่แม่ซื้อมาเผื่อไซส์สุด
ปกติจะใช้ ปกติก็ใช้ยางรัดใช่ไหม
ๆยังไร
เออไม่มียาง
เดี๋ยวป้าเด็ก
เป็นกล้วยบดมาไหม
กล้วยกับข้าวแล้วก็นม
อื
กล้วยที่ของสวนย่านกปู่คมเอามาให้
ม เออ เรามี
มันกำลังแบบว่านิ่มๆพอดีเลยนะคะ
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเราไปเก็บ
เออ
ขอไปขอย่านกกัน
เงยเงยหนุนเลยไป
อ่ากินได้เยอะยังเนี่ยเมย์
กินกินเรื่อยๆอยู่นะ
อืมอ้าวไม่ไม่ต้องนอนแล้วเหรอ ปกตินอนกิน
จริงๆอ่ะต้องให้เด็กนั่งกินแต่ว่าโบราณบางบางท่านเนี่ย
อืม
ก็จะจับเด็กนอนกิน
อ่า
อย่างอย่างแม่เมย์ <laughs> โบราณแต่จริงๆเมย์ก็คิดว่าน่าจะฝึกให้เขานั่งเนี่ยแหละ
อืมเหมือนเหมือนเหมือนเขาเริ่มกลืนเป็นแล้วนะ
อืม
เริ่มนั่งได้
อืม
โอเค
พี่ริมาอะไร อริมาละเห็นน้องไหมตรงกลาง โอเคถอยหลัง
ชั่วโมงหนึ่ง
นมอยู่ข้างในปะ
อืม
อะไรกัดหน้าน้องก็ไม่รู้เนี่ยเห็นไหมน่าจะเป็นยุงหรือเปล่าเนี่ย
โอ้พี่ดีมา มาช่วยเลี้ยงน้องนะคะ หอมน้องใหญ่เลย
นี่มาทางนี้มาทางนี้อันนี้
เอ๋ เอ๋ลูก เอ๋
ยิ้ม
เอ๋ เอ๋ อะดิ่งดิ่งติ๊ก ดิ่งดิ่งติ๊กดิ่งดิ่งติ๊กอะดิ่งดิ่งติ๊ก
กระโดดกระโดด
อะดิ่งดิ่งติ๊กดิ่งติ๊กดิ่งติ๊ก อะดิ่งดิ่งติ๊ก นะ
ลงล่างลงล่างแล้วกันนะ
ไปหากันไปหากันไปหากัน เอ้
โอ้โห
ย
ยกขาเลยนะ
มาหากันเร็วเอาเร็วเอารีมาหาน้องเร็วสามมุมเลยเอาเอาดิเอาดิ เอาดิ
ไปอ่ะ
โอ้โห
เก่งมากเอาอึ๊บถอยหลัง
โอ้โหเออเออ
โอ้โห
โอ้โห อยากโชว์อยากโชว์
โอ้โห
โชว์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 
ไปไหม
เอาใหม่เอาใหม่
โอ้โห
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เร็ว เอาใหม่แม่แม่แม่ช่วยแม่ช่วยกำขาหน่อย
เออโอ้โหออกไปแล้ว
ขาหน่อยเร็ว
โอ้ พุ่งเลย
เอาใหม่เอาใหม่
เบ่งพลังเบ่งพลัง อึ๊บอึ๊บ อ่ะเอาจังหวะลูกจังหวะลูกจังหวะลูก เออโอ้โหไปแล้ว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 
ก่อนทำอะไรอ่ะ
เร็ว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  ถึงแล้ว ถึงย่าแล้ว
เต่าเลย
เหมือนต่อเลยเอ้าโอ้โหโอ้ ได้แล้วอีกอีกรอบนึงอีกรอบอึ๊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 บ โอ้โห
โอ้ยดีดีดีใจดีใจโอ้ยถึงย่าแล้
เก่งเก่งเก่ง ถึงยาแล้วถึงยาแล้ว
ว มังกรมาหาย่าเหรอืลูกมังกรจะมาหาย่าเหรอ
อ ม วันนี้ยินเสียงมิเกลนะ ตื่น ตื่นเลยยังเนาะสาวน้อย จับยามสามตา นี่ สวัสดีครับ ตื่นหรือยังครับ ตื่นหรือยังครับ เป็นไงลูก ตื่นแต่เช้าเลย เป็นไง หลับสบายไหมครับ หลับสบายไหม จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ตื่นแต่เช้าเลย ทำบ้านก็จะทำ บอกว่าให้ทำเพื่อแผ่นดินไหวไปด้วยเหมือนกัน
อืม
ก็มีหลายคนแผ่นดินไหวที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะมีคนโทรมาหายานกบอกว่า เนี่ย ดีมากเลยที่ยานกบอกว่าทำตรงเนี้ยเผื่อไว้บ้านเขาไม่ร้าวเลย
ใช่
อืม
ที่วัดโทรมาขอบคุณ
ใช่ไหม
ไวยาวัจกรวัด ขอบคุณมากเลยบอกขอบคุณเรื่องอะไรคะขอบคุณที่ทำเสากันโยกกันเบ่งกันอะไรไว้ให้ถักใยแมงมุมไม่ให้แผ่นดินไหวมาอย่างที่คุณน้องน้อยพูดจริงๆเลย
ครับ อืม ครับ
อื
<laughs> ผมก็นึกว่ามันไม่น่าจะเกิดมันจะเป็นไปได้ยังไงนึกในใจว่างั้นมันเกิดจริงๆ
ม
จริงๆแล้วว่าในประเทศไทยปีหนึ่งสั่นไหวมากมายหลายพันครั้งแต่ว่ามันแค่หนึ่งสอง
เป็นไปได้ อืม อืม ครับ
ในถ้าเกิดเเราเข้าไปในธรณีวิทยาเราจะรู้แต่ว่าไม่มีคนตระหนัก
อืม
อื
เรื่องนี้แต่โลกมัน
ม
อืม
เปลี่ยนไปเราก็ดูข้างเคียงนึกอยู่ตลอดแล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์น่ะ
ครับ
ท่านหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านหลวงพ่อจรัญฐิตธรรมโมเป็นครูบาอาจารย์ท่านเล่าเรื่องนี้นะ
ครับ
อื
อื
ม
ม
ท่านเล่าแล้วท่านบอกว่ามันจะเกิด
อืม
แต่เราพูดไปมันเหมือนเอาเราไปทำร้ายประเทศชาติไปไปปลุกระดมแต่เราตระหนักไว้เลยว่า
ครับ อืม ครับ
ค่ะ ก็คือมีมีพุทธทำนายไว้ว่า สองพศสองพันห้าคือสองพันห้าร้อยเป็นต้นไปแต่เขาพูดว่าพศสองพันห้าโลกาชีไหววัน
อ
อื
ื
ม
เนี่ยจริงเลย
ม
จริง พุทธทำนายไว้จริง
แม่นกเคยพูดเรื่องแผ่นดินไหวนี่ตั้งแต่ก่อนมีแผ่นดินไหวครั้งนี้นะตั้งแต่เรามาตอนแรกๆเลย
ใช่
ตั้งแต่ห้าปีที่แล้ว
ใช่
แต่ส่วนมากทุกคนเวลาได้ยินย่านกพูดเรื่องเนี้ยก็จะฟังฟังจะไม่ได้ค่อยได้ถามอะไรต่อ
อย่าว่าแต่คนอื่นเลยพี่ฟังพี่ยังรู้สึกว่ามันก็รู้สึกไกลตัวนะแต่พอมาล่าสุดเนี่ยเห็นไหมล่ะ
อืม อืม
คนลุกเลยเนี่ย
อืมใช่
แล้วนก เขาเรียกว่ายานกตื่นรู้ก่อนนะเรื่องเรื่องเนี้ยอืม
อืม
เพราะว่าที่ที่เราเชื่อมั่นเพราะว่าครูบาอาจารย์เราพ่อแม่เราหลวงพ่อจรัญหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
มาก่อน อืม
ท่านพูดอะไรที่เราไปเป็นลูกศิษย์ท่านเราไปอบรมไปอะไรเงี้ย สิ่งที่ท่านดำริออกมาใช่ทุกอย่าง
ครับ
ใช่ทุกอย่างเราก็เลย
อืม
เราต้องตระหนักไว้เลยต้องเตรียมความพร้อมไว้เลย
อืม
เดี๋ยววันหลังจะถักเสาใยแมงมุมให้ดู
ครับ
อืม
ว่ามันกันเบ่งยังไงเดี๋ยวจะถักให้ดู
อ๋อ
อืม
ครับ
แล้วมัน เวลามันแผ่นดินไหวที่มันจะโยกโยกทำไมไม่พังเพราะว่าเรากันเบ่งไว้เรียบร้อยแล้วมันจะเด้งเด้งเด้งลักษณะนี้ในแง่ธรณีวิทยาเนี่ยเขาจะรู้ว่าลักษณะไหวไปทางไหนแยกไปทางไหนอะไรเงี้ยเพราะศึกษาก็อ่าน
อืม ครับ ครับ
ก็อ่านมายี่สิบกว่าปีแล้วนะ เพราะว่าฟังครูบาอาจารย์ว่าท่านบอกว่าปีนั้นจะอย่างนี้อย่างนี้แล้วใช่หมด
อืม
แต่เราพูดไม่ได้พูดแล้วมันเหมือน
ใช่ครับ
ไปปลุกระดมไปให้คนตื่นตระหนกตื่นกลัวแต่ที่ท่านดำริไว้ใช่หมดเลย
ค่ะ
ใช่หมด